สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำแกงผักกาดหรือแกงกวางตุ้งใส่กระดูกหมูกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ผักกวางตุ้งค่ะ ก็จะมีนี่ค่ะ กระดูกหมูอ่อน ในส่วนของเครื่องแกงก็จะมีพริกแห้ง รากผักชี กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ กะปิ เราปรุงรสชาติด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า ผงปรุงรส ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาโขลกเครื่องแกงกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่ตะไคร้ลงไปก่อนเลยค่ะ ตะไคร้ ข่า พริกแล้วก็รากผักชีค่ะ โขลกรวมกันเลย หอมแดง กระเทียมแล้วก็กะปิค่ะ โขลกรวมกันเลย ใช้ได้แล้วค่ะ เราโขลกแค่พอหยาบพอค่ะ เดี๋ยวเราตักเครื่องแกงใส่หม้อ เดี๋ยวเราผัดให้หอมก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่น้ำ เราเติมน้ำลงไปเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราจะใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ ทีนี้เราก็ต้มนะคะ ทีนี้เราก็เคี่ยวให้กระดูกหมูนะคะ เปื่อยนิดนึงค่ะ เราก็ใช้เวลาในการเคี่ยวกระดูกหมูนะคะ ประมาณ 15 นาทีกระดูกหมูจะได้มีความเปื่อย นี้เรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ผงปรุงรส ใส่1ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า เราใส่1ทัพพี น้ำปลา 2ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราชิมรสชาติกันก่อนเลยค่ะ รสชาติก็จะมีความเค็มๆนัวๆนะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราเร่งไฟแรงขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ผักกวางตุ้ง ผักสุกก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ผักสุกก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงผักกาดหรือแกงผักกวางตุ้งใส่กระดูกหมูอ่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงผักกาดหรือแกงผักกวางตุ้งใส่กระดูกหมูอ่อน ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ